มันพิเศษยังไงจักรยานตัวเนี้ยจักรยาน
ใช่
ธรรมดานะครึ่งล้านเลยเหรอ
ของมันต้องมี
อืม
ใช่
แล้วถ้าเทียบกับแบบจักรยานธรรมดามันแตกต่างไหมเวลาปั่นนี่ feeling ได้เลยไหม
คนละอย่างกันเลย
อืมโอ้เบามากนะครับมือเดียวเอาอยู่เลยเห็นแล้วนึกถึงไมเคิลเฟลป์สเลย
ใช่ ใช่ ตัดจากส่วนสูงเราเลย
อ๋อนี่คือ custom ทำล้มไปนี่หมดตัวเลยนะครับ
ติดแต่งรถอะเหมือนเราแต่งรถยนต์นะพี่ ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ ในวงการจักรยานนี่มีคันนี้ก็ถือว่าเทพแล้ว
เทพแล้ว
วันนี้ผมกลับบ้านทั้งทีนะครับก็อยากมาออกกำลังกายช่วงโควิดเนี่ยตรงนี้เป็นสถานที่ออกกำลังกายของวัยรุ่นที่สุโขทัยเลยแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว นะครับวันนี้เดี๋ยวลองมาดูจักรยานเพื่อนหน่อยเขาว่าเจ๋งมากนัดไว้เนี่ยยังไม่มาสักทีเลยไม่รู้มาเมื่อไหร่นะครับ เดินหาอยู่ อ้าวมาพอดีเลยนะครับสวัสดีครับแบงค์
ครับ
อ๋อนี่เป็นรุ่นน้องผมนะครับตั้งแต่สมัยเรียนเลยวันนี้เอาอะไรมาเนี่ย
เอาเทคมาปั่นครับ เทค
มัน
Madone9
พิเศษยังไงจักรยานตัวเนี้ย
มันเป็นเฟรมคาร์บอน แล้วก็เป็นยี่ห้อที่เขาเก็บสายได้กริบเลย สังเกตว่าจะไม่มีสายเบรกสายเกียร์ไม่มีเลยนะ
อืม อืม
ใช่ครับ
บอกนะมูลค่าเท่าไหร่ตัวนี้
มันรวมๆหลายอย่าง พี่ต้องลองคำนวณเดี๋ยวผมบอกราคาให้ได้ แต่น่าจะ
ประมาณ
4-5 แสนได้มั้งครับ
4-5 แสนได้มั้งครับ
นะ
4-5 แสน
ใช่ประมาณ4-5 แสน
จักรยาน
ใช่
ธรรมดานะครึ่งล้านเลยเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
อะไรทำไมมันแพงอ่ะความพิเศษของมันคืออะไร
มันเป็นตัวท็อปหมดเลยอย่างเฟรมก็จะเป็นตัวท็อปของรุ่นเขาเลย เฟรมนี่อยู่ประมาณ190,000เฉพาะ
แค่แดงๆเนี่ยนะ
เฉพาะส่วนที่สีแดงเฉพาะส่วนที่สีแดง190,000ล้อคู่หนึ่งไม่รวมยางนะล้อคู่หนึ่งก็ประมาณ120,000
โอ้โหนึกว่าล้อที่37นะครับ
120,000
<laughs>
ใช่
แสนกว่าบาท
แล้วก็เกียร์ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ80,000ครับ ชุดเกียร์แล้วก็เนี่ยฮะเกียร์อย่างนี้
อืม
แล้วก็จะมีผมเปลี่ยนตัวนี้ไป เขาเรียกว่าตีนผี Ceramic Speed ตัวนี้19,000ครับ
โอ้โหแค่เนี้ยนะ19,000
ใช่ก็แล้วเล็กๆเล็กๆน้อยๆก็เป็นโซ่หลักพัน 3-4 พัน แล้วก็จะมีตัวขาปั่นตัวนี้ฮะ ขาปั่นใบเบี้ยวตัวนี้
อืม
หลักหมื่นสองหมื่นประมาณ
นี่คือแบงก์ก็แต่งเพิ่มมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่งเพิ่มมาเรื่อยๆเบาๆครับอยู่ประมาณ
โอ้แต่น้ำหนักน่าจะเบานะครับเดี๋ยวขอจับหน่อย 6 โล
6 โลกว่า
โอ้เบามากนะครับ มือเดียวเอาอยู่เลย สุดยอด แล้วมันความพิเศษของมันคืออะไรอ่ะ มันช่วยอะไรให้เราแบบปั่นดีขึ้นเผาผลาญมากขึ้นหรืออะไรยังไง
มันทำให้ aero มากขึ้น ถ้าเกิดว่าเล่นสาย road เนี่ยสายถนนเนี่ยครับมันจะต้อง top หน่อย ของมันต้องมีใช่
อืม แล้วถ้าเทียบกับแบบจักรยานธรรมดา มันแตกต่างไหมเวลาปั่นใน feeling ได้เลยไหม
คนละอย่างกันเลยใช่
อืม
อันนี้ถ้าอย่างแค่ frame เนี่ยเขาก็จะวัดจากส่วนสูงเราละ
Okay.
ตัดจากส่วนสูงเราเลย
อ๋อ นี่คือ custom
ใช่ทุกอย่าง
จากตัวเราเลย
ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งช่วงแฮนด์เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะต้องเป็นช่วงเอื้อมระยะตัวเรา จุดนี้มาถึงจุดนี้ จุดนี้มาถึงจุดจับเนี่ยครับ บางคนช่วงตัวสั้นมันก็จะสั้นหน่อย อะไรประมาณนี้ใช่
อ่า อ่า
บางคนช่วงตัวยาวก็จะยาวไปประมาณนี้
อื
Okay.
ม
ทุกอย่างคือตามสัดส่วนเราเลย
ก็เลย
แล้วตามความสรีระเราด้วยแข็งอ่อน ถ้าบางคนก้มได้เยอะ มันก็ยาวขึ้นไปอีก
อืม
ใช่ ประมาณนั้น
แล้วชุดนี้แพงไหม
ชุดนี้เหรอ <laughs> ถามเข้าธีมเลย ประมาณเท่าไหร่วะ เอ็มเพิ่งถอยให้มันเกิดเลย น่าจะชิ้นหนึ่งอะประมาณ อันนี้ประมาณ 8,000 มั้ง อันนี้ประมาณ
อ๋อ
10,000
เอาโหกางเกงแพงกว่าอีก
ใช่ประมาณเนี้ย ประมาณน่าจะรวมรวมสองอย่างก็ประมาณเกือบ 20,000
พี่ดูชุดตอนแรกพี่นึกว่าแบบเหมือนชุดนักว่ายน้ำอ่ะ
ใช่
เห็นแล้วนึกถึงไมเคิลเฟลป์สเลย
มันก็จะ ใช่
ครับ
แว่นหมวกอะไรเงี้ยโอ้มีราคาหมดเลย
อืม
ใช่
แต่คือคนเล่นจักรยานเขาก็ต้องมีให้ครบใช่ไหม
ใช่ครับ คนเล่นจักรยานก็จะประมาณเนี้ยทุกคันเลย
4-5 แสนเนี่ยนะ
4-5 แสนเป็นเรื่องปกติ
มันเป็นเรื่องของแฟชั่นเรื่องของการของสะสมด้วยวะนอกจากเรื่องออกกำลังกายอ่ะ
ใช่ครับ ถ้าอย่างแบบเราพอไปไหวเหมือนว่ามันจะค่อยๆ up ขึ้นไปอะพี่
อืม
จากประมาณแสนหนึ่งแสนกว่า มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเอง
คืออารมณ์ไม่จบ
ไม่จบ
ใช่ไหมต้องมีเรื่อยๆเดี๋ยวให้น้องลองปั่นให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ขอลองปั่นด้วยได้ไหม
ไม่จบ ยังไงก็ไม่จบ ได้เลย ได้ได้ได้เลย
ใส่ชุดอย่างนี้ได้เหรอ
ได้ได้ปั่นเบาๆลองได้เลย
โอเคครับ
ลองดู feel ดู
แต่ข้อสังเกตมันจะไม่มีขาตั้งนะครับ
ใช่มันจะไม่มีขาตั้ง
แล้วเวลาเก็บที่บ้านทำไงเนี่ย
ก็มันจะมีตัวเก็บอยู่ที่บ้าน เสียบ
อ๋อเสียบแขวนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
Okay.
เดี๋ยวแบงค์ลองปั่นแล้วกัน
ได้ครับ ได้เลย คือไมค์ Garmin บอกความเร็ว
โอ
ดูแคลอรี่
้
ว่าเราเผาผลาญไปอะไรอัตราเต้นของหัวใจ heart rate แล้วก็พวกรอบขา รอบขาบอกหมดเลยนะ ว่าเราปั่นอยู่ รอบขาที่อะไรบอกวัตต์บอกทุกอย่างเลย
บอกหวัดด้วยติดหวัดก็บอกด้วย
บอกวัตต์ ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
นึกว่าให้มึงไปหาหมอขึ้นเลย
แล้วก็บอกแผนที่มีอะไรเงี้ยคร่าวๆประมาณนี้
Okay.
มาเดี๋ยวขอลองปั่นได้ไหม
ได้ดิ
เสียวว่าทำล้มไปนี่หมดตัวเลยนะครับ ครึ่งล้านหมดตัวเลยจริงๆนะครับฝากไมค์หน่อยครับ
ได้เลยได้เลย
เสียว
ยูไปก่อน
ถ้าแม่งขาถึงอ่ะแม่ง
ยูไปก่อน
ค่อยกล้าหน่อย
เออแต่ขาก็จะขาดกันนิดนึงอ่ะส่วนสูงตามส่วนสูงแหละ เออ ค่อยๆเบรกนะพี่กลับลำดูรถหลังด้วยนะ เมื่อกี้ที่คำให้ด้านหน้า ยกล้อได้
เสียวเลยนะครับแบงค์ยกหน้าโชว์หน่อย ได้ปะได้ปะ
เดี๋ยวคว่ำไม่เอา
เขาทำกันได้ไหมปกติ
เขาก็ทำได้แหละแต่ผมไม่โปรพอ
แล้วยังไงทำไมถึงเริ่มเล่นจักรยานอ่ะแบงค์
เริ่มแรกมีพี่ ที่รู้จักกันเขาชวน
อืม
ว่าแบบมาปั่นจักรยานกันแล้วเขามีคนละคันไงนี่แหละจากที่ผมไปจับของเขาอะ
Okay.
จับดูว่าเออมันเป็นยังไงถามราคาตอนนั้นเขาซื้อกันยกคันอยู่ประมาณ40,000
40,000
คนไม่เคยเล่น40,000คือแพงมากนะ
ใช่ใช่
แพงมากแบบโหแม่ง40,000ซื้อไปได้ไงวะจักรยาน
สมัยก่อนขับ BMX นี่พันกว่าบาทก็โอเคแล้วปะ
ใช่40,000ผมก็ไปจับ2 วันเรียบร้อย
โดนเลย
โดนมาคันแรก35,000ทั้งคันนะ35,000
แล้วปั่นทุกวันไหมปกติ
ตอนนั้นปั่นทุกวันใช่ตอนนี้เปลี่ยนจนแบบมันเหมือนแบบ
ตอนได้มาแรก
ติดแต่งรถอะเหมือนเราแต่งรถยนต์นะพี่
ๆอ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
ชิลเลย
ใช่ตรงนั้นทีตรงนี้ต้อง top ตรงนั้นต้องคาร์บอนตรงนี้ต้องเบา
แต่ทำไมมันดีไซน์มาไม่ให้แบบนั่งแล้วเหยียบถึงวะเสียวเลยอะ
ไม่มันจะเป็นจังหวะช่วงที่มันจะเป็น
เทขึ้นเหรอ
ระยะที่เรานั่งจริงๆจนถึงข้อเท้าเราถึงจุดปั่น
ปกติก็ปั่นกี่ระยะขั้นต่ำเนี่ยเขาปั่นกันกี่
Okay.
ห้า
กิโลน่ะ
50 60
50-60 โลเลย
ใช่ 50
ไกลจัดเลย
50 60 100 โลอย่าง100 โลก็อยู่แค่ชั่วโมงครึ่ง
สุดจัดจริงนะครับครึ่งล้าน
รถนะ
ใช้เวลาประกอบนานไหมคันนี้
ใช้เวลาประกอบเหรอหาของใช้เวลาพอสมควรนะพี่ตัวที่หายากที่สุดคือตัวเฟรมตอนนี้
อืม
เพราะว่า
เอาเฟรมมันควรจะเป็นตัวหลักเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ คือมันต้องไซส์เราเป๊ะๆเลยพี่มันจะนานตรงเฟรม
อ๋อเพิ่งเห็นแปะนี่ด้วยชาลอต58คาเฟ่
แล้วก็ ใช่
น้องเปิดร้านกาแฟที่สุโขทัยนะครับไป
แปะชื่อร้านหน่อย
เยี่ยมชมได้วันนี้ตากล้องก็ไปกินมาเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
แค่เนี้ย
อร่อยครับดีอะ
ไม่มีความเห็นอย่างอื่นเหรอ อืม เดี๋ยวข้าวหลังเดี๋ยวกลับมาใหม่รอบหน้าเดี๋ยวไปถ่ายที่คาเฟ่
ได้เลย
Okay.
เฟี้ยวจริงๆแต่มันเบามากเลยว่ะ
เบาเบา
ผมมีไฟด้วย ไฟนี่คือไงใช้ถ่านเหรอ
ไฟซ่อนอยู่ จริงๆคือมัน
การรถใช่ไหมการรถ ซัดตูด ครึ่งล้านนะครับแล้วมีโปรเจกต์จะเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคันนี้หรือว่าต้องไปคันต่อไปเลย
ไม่น่าจะทำอะไรแล้วครับคันนี้
นี่คือสุดนะครับในวงการจักรยาน
สุดไหมก็ค่อนข้างดี
หรือว่ามีตัวแพงกว่านี้อีก
ถ้าตัวแพงกว่านี้คือก็แล้วแต่ว่าอะไรเล็กๆน้อยๆละต่างกันไม่เยอะ
อ๋อ
ใช่
Okay.
ถ้าสมมติไอเนี้ยเปรียบเหมือนรถยนต์เหมือนละถ้าสมมติตัวแพงสุดคือ Lamborghini ไอนี้ประมาณไหนเฟอร์เหรอ
เฟอร์รารี่
อ่ะก็ถือว่าตัวท็อป
มันก็คือตัวท็อปแต่แล้วแต่คนชอบมันก็คือว่าดีดีที่สุดแล้วแต่ว่าของแบรนด์นี้
อ๋อ นี่คือสุดแล้วเหมือนกันในวงการจักรยานนี่มีคันนี้ก็ถือว่าเทพแล้ว
เทพแล้ว
สุดยอด ชื่ออะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
Trek Madone
เทคมาโดน
9 SLR
9 SLR
ครับ
สุดติ่งครับผม
มันจะเป็นเบรกซ่อนนะเนี่ย ด้านหลังก็เป็นเบรก ด้านหลัง ด้านหน้าเป็นเบรกซ่อนอยู่ในตรงนี้ อยู่ในเฟรม เป็นเบรกซ่อน
อืม
นี่ไง
สุดสุดสุด
เบรกซ่อนอยู่ในเฟรม
นะครับโอ้ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ เราจะพยายามหาอะไรแปลกๆมาให้ดู
Okay.
นะครับ หายากนะเนี่ย
ได้เลยนี่
อุ้ย ชาลอตมา นี่ปั่นจักรยานเล็กเหมือนกันนะครับ
อันนี้
หลานหลาน
นิโคไรเดอร์
ชาลอต
ยิ้มหวานให้ดูหน่อยได้ไหม
ยิ้มหากล้องหน่อย <laughs> ยิ้มให้กล้องด้วย
bye bye กล้องหน่อยค่ะ bye bye กล้องหน่อยค่ะ bye bye
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
bye bye